ค่ะหมายเลข 24 นะคะ อลิส พาวพิชา เศรษฐชยานันท์ค่ะ เริ่มจากครอบครัวอลิสเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ค่อยเปิดใจยังรับไม่ค่อยได้แล้วพอดีหนูเกิดในครอบครัวคนจีนด้วยค่ะ เป็นอุปสรรคอย่างมากเลยที่เราเป็นเพศทางเลือกโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มที่อยากจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงมากขึ้น ค่ะทำให้แบบคุณพ่อก็รู้สึกว่าจะเป็นจริงๆแล้วใช่ไหมคุณพ่อก็จะเรียกคุยเนี่ยรู้ไหมว่าสาวประเภท2สังคมยังไม่ยอมรับเราเป็นสาวประเภท2อ่ะเราไม่มีวันที่จะเจอความรักที่มีความจริงใจ ในเมื่อเราที่จะเป็นแบบนี้เราต้องทำอะไรที่มันทดแทนในสิ่งที่เราขาดหายไปการที่เราเป็น transgender หรือว่าเราเป็นสาวประเภท2อะค่ะเราก็ต้องทำตัวเราอะค่ะให้สังคมยอมรับมากที่สุดถ้าเราวางตัวให้เหมาะสมมีความเรียบร้อยมีการวางตัวที่ดีอลิสเชื่อว่าทุกคนก็ให้เกียรติสาวประเภท2นะคะอลิสก็อยากจะฝากบอกเพื่อนหรือว่าทุกคนที่เป็นสาวประเภท2ว่าถ้าเราคิดว่าเราเป็นสาวประเภท2อะรู้ว่าเราเป็นคนชอบอะไรเราเป็นคนที่รักในการทำอะไรหนูเชื่อว่าถ้าทุกคนนะคะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะแล้วเราเดินไปทางนั้นเราทำให้ที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรายึดมั่นที่เราจะทำตรงนั้นให้ประสบความสำเร็จ ยังไงชีวิตเราอะค่ะ ก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันเจอปัญหาอย่างเงี้ยฉันไม่เอาละฉันไม่ทำละไม่ได้ค่ะคือถ้าเราเจอปัญหาเราต้องก้าวผ่านมันไปไม่ใช่ว่าเราเจอปัญหาแล้วเราถอยไม่งั้นเราเดินมาเราก็ต้องไปเริ่มที่ศูนย์ใหม่ศูนย์ใหม่ศูนย์ใหม่แล้ววันไหนล่ะคะที่เราจะประสบความสำเร็จ ก็คือไม่มี ค่ะ
I'm in it to win.